สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาดูประโยคภาษารัสเซียง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเรียนภาษารัสเซียนะคะ ประโยคที่ 1 ถ้าจะพูดว่าผมหรือว่าฉันตื่นนอน จะพูดว่า Я просыпаюсь Я просыпаюсь Я просыпаюсь นะคะ Я просыпаюсь ต่อมาประโยคที่ 2 ถ้าจะพูดว่าฉันล้างหน้าจะพูดว่า Я умываюсь Я умываюсь Я умываюсь นะคะ Я умываюсь แปลว่าฉันล้างหน้า ถ้าจะพูดว่าฉันแปรงฟัน จะพูดว่า Я чищу зубы Я чищу зубы Я чищу зубы นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันอาบน้ำ จะพูดว่า Я принимаю душ Я принимаю душ Я принимаю душ นะคะ ฉันอาบน้ำ ถ้าจะบอกว่าฉันแต่งตัว จะพูดว่า Я одеваюсь Я одеваюсь Я одеваюсь นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันแต่งหน้า พูดว่า Я делаю макияж Я делаю макияж Я делаю макияж นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันกินอาหารเช้า พูดว่า Я завтракаю Я завтракаю Я завтракаю นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันไปทำงาน จะพูดว่า Я еду на работу Я еду на работу Я еду на работу นะคะ ถ้าจะพูดว่าฉันกินอาหารเที่ยง จะพูดว่า Я обедаю Я обедаю Я обедаю นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันกินอาหารเย็น จะพูดว่า Я ужинаю Я ужинаю Я ужинаю นะคะนี่ก็เป็น 10 ประโยคง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดพูดภาษารัสเซียนะ โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Learnnana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ